สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูดินหมักกันนะเพื่อนๆหมักมาได้หลายวันแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะ คลุมผ้าใบไว้อยู่นะเพื่อนๆ แป๊บนึงนะ เสียงจะเป็นไงบ้างนะเพื่อนๆ เรามาดูกันนะว่าราขาวจะเยอะไหมถ้าราขาวเยอะนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ โอ้โหเพื่อนๆ ดูสิ ราขาวเต็มไปหมดเลยนี่ ที่เอาถังเนี่ยครอบไว้เนี่ยมันต้องแปลกใจนะเพื่อนๆให้มันเป็นกระโจมถ้าฝนตกแล้วน้ำมันจะได้ไม่ลงไป โอ้โหนี่ดินหมักนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะโอ้โหราขาว นี่แหละผักจะชอบมากๆเฉพาะผักนะอย่างอื่นเรายังไม่เคยลองนะเพื่อนๆ ผักนี่บอกชอบมากๆเลย21 เดือน 5 67นะ21วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้ประมาณวันที่6โอ้โหเพื่อนๆเดี๋ยวลองคุยดูนะว่าลงไปลึกไหม อุ้ยกำลังอุ่นๆเลย ข้างล่างก็พอมี แต่นี่แหละใช้ได้แล้วนี่ เพราะนั้น ตรงนี้ น่าจะได้ลองเปิดดูแต่ข้างล่างอุ่นละโอ้แต่ข้างบนราขาวเยอะมากๆเลยนี่ ข้างล่างก็พอมีนะ นี่ โอ้โห นี่แหละ เอาไปปลูกผักได้แล้วตอนนี้กำลังอุ่นๆหลายวันแล้วอุ่นๆแล้วเพื่อนๆ ทำคลิปไว้แล้วนะเพื่อนๆนะดินหมักนะนี่แหละโอ้โห ผักบอกชอบมากๆโอ้ดูเด็กขนาด กากมะพร้าวยังราขาวขึ้นเลยล่ะ เริ่มอุ่นๆแล้ว นี่นะถ้าแบบนี้ได้เอาผักไปลงนะเอาไปลงใส่กระถางแล้วผักปลูกนะ สุดยอดมากๆเลย โอ้โห ร่วนด้วย จริงๆอะปลูกอะไรก็ได้ ไม่ต้องหมักแต่ว่าถ้าหมักเนี่ยเราจะเพิ่มไนโตรเจนให้เขา โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนๆ ลองทำดูนะเพื่อนๆนะดินหมักนะผักโตไวมากๆเลยนะ ทำคลิปให้ดูแล้วนะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยแล้วก็ทักมาถามนะครับ วิธีใช้ก็ไม่ยากก็เอาไปใส่ถังแล้วก็ปลูกผักได้เลยเพราะเขาร่วนอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ วิธีผสมยังไง ใส่อะไรบ้าง ก็มีทำไว้ในคลิปแล้วนะเพื่อนๆนะลองไปดูนะคลิปนะ เนี่ยหมักมาได้ประมาณ12 เดือน 5 21ไม่ใช่12 21 เดือน 5วันนี้วันที่6 เดือน 6นะ เพื่อนๆก็ดูแล้วกันกี่วันเนี่ยเริ่มไปเอาไปใช้ได้แล้ว ถ้าข้างล่างมันยังร้อนนะเราก็เอาบนๆเนี่ยไปปลูกผักได้เลยเราเพาะเมล็ดเพาะต้นกล้าไว้เราก็ไปใส่ได้เลยเนี่ย นะครับ ไม่มีอะไรง่ายๆ ทำไปหลายคลิปแล้วนะแล้วก็ผักก็จะชอบจริงๆเพื่อนๆ ไม่ได้โกหกนะชอบจริงๆผัก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับสวัสดีครับ